สวัสดีค่ะ วันนี้จัดทริปปิดเทอมให้กับเด็กๆก่อนเปิดเทอมค่ะ ใกล้ถึงวันเปิดเทอมละ ใครยังไม่ไปเที่ยวนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่น่าท่องเที่ยวเลย ทะเลบ้านเราระยองค่ะ วันแรกนะคะก็จะเป็นเดินเส้นทางชมธรรมชาติเขาแหลมหญ้านะคะ ทะเลที่นี่สวยงดงามมากๆเลย เราไปตอนเย็นนะคะ เพราะถ้าเป็นกลางวันจะอากาศร้อนมาก นี่เลยค่ะผีเสื้อสมุทรก็มาต้อนรับเรา เส้นทางธรรมชาติที่ศึกษานะคะ ก็จะเป็นทางเดินไม้นะคะ เรียบยาวกับทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เดินชมธรรมชาติวิวทิวทัศน์ข้างๆ สวยงดงามมากเลย เป็นทะเลที่แบบมีน้ำใสไหลเย็นเชี่ยว สามารถเก็บภาพได้ตลอดเส้นทางงดงามมาก เจ้าปูน้อยของเรากับธรรมชาติริมทะเลดูสิคะ มีปูมีหอยพลาดไม่ได้ที่นี่มีเจ้าลิงค่ะ เจ้าลิงของเรามีหลายตัวไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเขามีความน่ารักนะคะ
ถ่ายเสร็จกี่โมงค่ะ
ถ้ามาที่นี่ก็ระมัดระวังเรื่องของใช้นิดนึงนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มากวนเราหรอก เสร็จแล้วก็นั่งรถกลับที่นี่จะมีเป็นรถโดยสารบริการนะคะ ไม่ได้ให้ขับรถไปถึงสถานที่เอง ตอนเย็นมาก็นี่เลยค่ะ ต้องจัดอาหารซะหน่อย มาทะเลก็จัดอาหารทะเลเลยค่ะ ปูกุ้งหมึก จัดทุกอย่างพร้อมด้วยอันนี้ปลาอินทรีต้มยำแซ่บมากๆค่ะ เช้าตรู่ตื่นขึ้นมาในวันที่2เล่นน้ำเลยค่ะ เราพักที่หาดแม่รำพึง ในวันที่ไปนะคะ ฝนตกตอนกลางคืนดูสิคะ ร่มรื่นสดชื่นมากๆค่ะ
แม่พาเล่นไป
ดูสิคะ เจ้าหมาน้อยก็สุขสบายมาเล่นน้ำทะเลกับเรา
เอาใส่ อ่ะเข้ามา
ร่าเริงมาก ความสุขของชีวิตจัดไปนะคะ ทรายที่นี่นะคะ มีพื้นที่ทรายค่อนข้างกว้าง น้ำทะเลแบบมีพื้นที่ให้เล่นตอนเช้าแบบแรง น้ำค่อนข้าง
เล่นไปลูกไป
แรงนะคะ ช่วงเช้าเล่นสนุกมากๆเลย แล้วก็ไม่ลึก เป็นหาดทรายที่ค่อนข้างยาวลงไปนะคะ ที่นี่สนุกสนานมากเลย จัดไปเลยนะคะ ทริปปิดเทอม
ลอยตัว
ให้ความสุขกับเขา ความเป็นครอบครัวเป็นส่วนสำคัญ
ขัดเลยขัดขัดเลยนั่นเลยขาขัดเลยค่ะ
ขัดขาซะหน่อย จะขาวไหมนะ นี่เลยค่ะ ความสุขจัดไปทริปวันหยุดค่ะ